ลองนึกภาพว่าคุณตื่นเช้ามาด้วยอาการเกร็งและปวดกล้ามเนื้อที่ขาอย่างรุนแรง จนไม่หายไปไม่ว่าคุณจะยืดเหยียด หรือเดินเท่าไหร่ก็ตามนี่ไม่ใช่แค่ความรำคาญธรรมดาแต่เป็นสัญญาณว่ามีบางอย่างผิดปกติเกิดขึ้น ภายในร่างกายของคุณหากคุณมีอายุเกิน หกสิบ ปีอาการเกร็งที่ขาเหล่านี้ อาจเกิดจากสาเหตุง่ายๆอย่างการขาดโพแทสเซียม หรือวิตามินดีแต่สิ่งที่น่าประหลาดใจจริงๆคือเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับความไม่สบายตัวเท่านั้นแต่มันส่งผลต่อความเป็นอิสระการเคลื่อนไหวและสุขภาพโดยรวมของคุณด้วย ในวิดีโอวันนี้เราจะลงลึกถึงวิตามินและแร่ธาตุสำคัญ เจ็ด ชนิดที่อาจเปลี่ยนแปลงวิธีการเคลื่อนไหวความรู้สึก และการใช้ชีวิตของคุณเมื่ออายุมากขึ้นอย่ารอจนสายเกินไปขาของคุณกำลังส่งสัญญาณเตือน และถึงเวลาที่คุณต้องฟังแล้วดูต่อเพื่อค้นหาว่าวิตามินเหล่านี้คืออะไร และจะช่วยให้คุณแข็งแรงเคลื่อนไหวได้ดีในปีต่อๆไปอย่างไร ถ้าคุณยังไม่ได้กดติดตามกดติดตาม และเปิดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเรา ก่อนจะเข้าสู่รายละเอียดของวิตามินและแร่ธาตุอันทรงพลังเหล่านี้ผมอยากใช้เวลาสักครู่เพื่อรู้จักคุณและที่อยู่ของคุณมากขึ้น เห็นได้ชัดว่าสาระเกี่ยวกับสุขภาพนี้สามารถเข้าถึงผู้คนทั่วโลกได้และผมอยากรู้ว่าคุณกำลังรับชมจากที่ไหนกรุณาคอมเมนต์บอกชื่อเมืองหรือประเทศของคุณด้านล่าง หากมีคำถามหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับเนื้อหาที่จะได้รับชมอย่าลังเลที่จะเขียนไว้เช่นกันผมยินดีตอบคำถามและช่วยให้คุณได้รับข้อมูลที่ดีที่สุด นอกจากนี้ผมขอเตือนอีกครั้งว่า หากคุณยังไม่ได้กดปุ่มติดตามอย่าลืมกดเพื่อไม่พลาดคำแนะนำสุขภาพดีๆที่เรานำเสนอทุกสัปดาห์ในช่อง สุขภาพ สามร้อยหกสิบห้า และสำคัญมากที่ต้องเปิดแจ้งเตือน เพราะเมื่อเราอัปโหลดวิดีทัศน์โอใหม่ คุณจะได้รับการแจ้งเตือนเตือน เพื่อให้คุณเป็นคนแรกที่ได้ชม และรับประโยชน์สูงสุดจากเนื้อหาที่เราจัดเตรียมไว้นี่เป็นวิธีที่ดีเยี่ยมในการติดตามข้อมูลเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพกายและใจโดยเฉพาะเรื่องโภชนาการและการเสริมสร้างความแข็งแรงของขา จำไว้ว่าไม่ใช่แค่ดูวิดีโอแล้วลืมแต่ต้องนำคำแนะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันตลอด ทั้งวิดีโอผมจะแบ่งปันเคล็ดลับสำคัญเกี่ยวกับวิตามินและแร่ธาตุที่จะช่วยให้ขาของคุณแข็งแรงมีพลังพอร้อมรับมือกับทุกความท้าทายในแต่ละวันด้วยกันเราจะสร้างอนาคตที่แข็งแรงและมีสุขภาพดีขึ้นผมตื่นเต้นที่จะได้ร่วมเดินทางนี้กับคุณมาเริ่มกันเลย หนึ่ง วิตามินดีพลังแห่งความแข็งแรงของขา เมื่อเราแก่ตัวลงร่างกายต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ซึ่งส่งผลต่อสุขภาพกายและความสามารถในการเคลื่อนไหวมวลกล้ามเนื้อลดลงกระดูกสูญเสียความหนาแน่น และการเคลื่อนไหวที่เคยง่ายดายกลับยากขึ้นหนึ่งในสาเหตุที่มักถูกมองข้ามของความเสื่อมนี้คือการขาดวิตามินดีวิตามินนี้ไม่เพียงแต่สำคัญต่อสุขภาพกระดูกแต่ยังมีบทบาทสำคัญในการรักษาความแข็งแรงความสมดุลและการทำงานของขา เรามาสำรวจอย่างละเอียดว่าทำไมวิตามินดีถึงเป็นสารอาหารสำคัญที่สุดสำหรับความแข็งแรงของขาในผู้สูงอายุและการได้รับวิตามินดีอย่างเพียงพอจะช่วยเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนไหวและสุขภาพโดยรวมได้อย่างไร เมื่อเวลาผ่านไปผิวหนังของเราสูญเสียความสามารถในการสังเคราะห์วิตามินดีจากแสงแดดนอกจากนี้ผู้สูงอายุหลายคนยังใช้เวลานอกบ้านน้อยลงเนื่องจากข้อจำกัดด้านการเคลื่อนไหววิถีชีวิตที่เปลี่ยนไปหรือความกังวลเกี่ยวกับผิวหนังสิ่งเหล่านี้ส่งผลให้เกิดการขาดวิตามินดีเพิ่มขึ้นอย่างช้าๆซึ่งส่งผลให้กล้ามเนื้ออ่อนแรงขาไม่มั่นคงและเสี่ยงต่อการล้ม งานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ยืนยันว่าระดับวิตามินดีต่ำสัมพันธ์กับกล้ามเนื้ออ่อนแรงและความเสี่ยงการล้มที่สูงงอขึ้นในผู้สูงอายุงานวิจัยใน Journal of Clinical Endocrinology and Metabolism พบว่าผู้สูงอายุที่มีระดับวิตามินดีเพียงพอจะมีเส้นใยกล้ามเนื้อที่แข็งแรงการประสานงานดีขึ้นและความสมดุลที่ดีขึ้นซึ่งช่วยลดความเสี่ยงของการบาดเจ็บและการแตกหักอย่างมากในทางตรงกันข้ามผู้ที่ขาดวิตามินดีจะสูญเสียมวลกล้ามเนื้อเร็วขึ้น ทำให้แม้แต่กิจวัตรง่ายๆเช่นขึ้นบันไดหรือยืนจากเก้าอี้ก็ยากขึ้นมาก แต่วิตามินดีไม่ใช่แค่เรื่องการดูดซึมแคลเซียมหรือสุขภาพกระดูกเพียงอย่างเดียวแม้เรื่องนี้จะสำคัญแต่วิตามินดีที่ทรงพลังนี้ยังส่งผลโดยตรงต่อการทำงานของกล้ามเนื้อโดยช่วยเพิ่มการสังเคราะห์โปรตีนและการสื่อสารของระบบประสาทกับกล้ามเนื้อให้คิดว่าวิตามินดีเป็นแหล่งพลังงานสำคัญสำหรับกล้ามเนื้อขาของคุณหากขาดวิตามินดีกล้ามเนื้อเหล่านี้จะทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ งานวิจัยแสดงให้เห็นว่าวิตามินดีมีบทบาทสำคัญในการรักษาเส้นใยกล้ามเนื้อแบบหดตัวเร็ว ซึ่งจำเป็นสำหรับการตอบสนองอย่างรวดเร็วและการรักษาความสมดุล เส้นใยกล้ามเนื้อเหล่านี้ช่วยป้องกันการล้มโดยทำให้ขาสามารถตอบสนองได้ทันทีเมื่อเสียการทรงตัวหากวิตามินดีไม่เพียงพอเส้นใยเหล่านี้จะเสื่อมลงส่งผลให้เวลาตอบสนองช้าการหดตัวของกล้ามเนื้ออ่อนแรงและเพิ่มความเสี่ยงต่อการบาดเจ็บมากขึ้น สอง แคลเซียมสารอาหารจำเป็นเพื่อกระดูกแข็งแรงและการทำงานของกล้ามเนื้อ แคลเซียมเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางในบทบาทสำคัญต่อสุขภาพของกระดูก แต่มีน้อยคนที่ทราบว่าแคลเซียมยังมีบทบาทสำคัญต่อการหดตัวของกล้ามเนื้อทุกการเคลื่อนไหวที่เราทำตั้งแต่การก้าวเดินธรรมดาจนถึงการลุกขึ้นจากเก้าอี้ขึ้นอยู่กับการทำงานร่วมกันอย่างซับซ้อนระหว่างไอ ไอ แอนแคลเซียมและเส้นใยกล้ามเนื้อแคลเซียมทำหน้าที่เป็นตัวกระตุ้นที่เริ่มต้นการหดตัวของกล้ามเนื้อเพื่อให้การเคลื่อนไหวเป็นไปอย่างราบรื่นและควบคุมได้หากร่างกายได้รับแคลเซียมไม่เพียงพอกล้ามเนื้ออาจเกิดอาการเกร็งรู้สึกอ่อนแรงหรือแม้กระทั่งไม่สามารถสร้างแรงที่จำเป็นเพื่อรักษาความสมดุลและความมั่นคงได้ซึ่งอาจส่งผลให้เกิดความยากลำบากในการเดินหรือทำกิจวัตรประจำวัน เพื่อให้แน่ใจว่าร่างกายได้รับแคลเซียมเพียงพอผลิตภัณฑ์นมเช่นนมโยเกิร์ตและชีสถือเป็นแหล่งที่ดีอย่างไรก็ตามนี่ไม่ใช่ทางเลือกเดียวผักใบเขียวเช่นคะน้าและผักกวางตุ้งอัลมอนด์เต้าหู้ปลาซาดีนและนมจากพืชที่เสริมแคลเซียมก็เป็นแหล่งแคลเซียมที่ดีเช่นกันกุญแจสำคัญคือการรักษาอาหารให้หลากหลายรวมแหล่งแคลเซียมที่หลากหลายเพื่อให้แน่ใจว่าการดูดซึมเป็นไปอย่างต่อเนื่องและรักษาสุขภาพกระดูกและกล้ามเนื้อให้ดีที่สุด อย่างไรก็ตามแคลเซียมที่มาจากอาหารเพียงอย่างเดียวอาจไม่เพียงพอสำหรับทุกคนโดยเฉพาะผู้ที่มีข้อจำกัดด้านอาหารหรือมีปัญหาในการดูดซึมในกรณีนี้อาหารเสริมแคลเซียมอาจเป็นทางเลือกที่ช่วยได้โดยควรรับประทานรวมกับวิตามินดีซึ่งช่วยเพิ่มการดูดซึมแคลเซียมในร่างกายทำให้ร่างกายใช้ประโยชน์แคลเซียมได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยวิธีนี้จะรักษาสมดุลแคลเซียมในร่างกายซึ่งสำคัญต่อสุขภาพกระดูกและการทำงานของกล้ามเนื้อช่วยให้มีความเป็นอยู่ที่ดีและเคลื่อนไหวได้ดีขึ้นตามวัย ถ้าคุณยังดูวิดีโอนี้อยู่และพบว่าบทเรียนเหล่านี้มีประโยชน์กรุณาคอมเมนต์หนึ่งด้านล่างเพื่อบอกผมว่าคุณยังอยู่กับผม สาม วิตามิน บี สิบสอง วิตามินสนับสนุนระบบประสาท วิตามิน บี สิบสอง มีบทบาทสำคัญต่อความแข็งแรงของขา และการทำงานของกล้ามเนื้อมากกว่าที่หลายคนคิดขณะที่การสนทนาเกี่ยวกับสุขภาพกล้ามเนื้อมักเน้นสารอาหารอย่างแคลเซียมและโปรตีนวิตามิน บี สิบสอง มีความจำเป็นต่อหน้าที่ของระบบประสาทและกล้ามเนื้อ วิตามินนี้รับผิดชอบในการดูแลเส้นประสาทให้แข็งแรงเพื่อให้สัญญาณไฟฟ้าที่เดินทางผ่านไขสันหลังไปถึงขาของคุณมีความเข้มแข็งและแม่นยำหากร่างกายได้รับวิตามิน บี สิบสอง ไม่เพียงพอกล้ามเนื้อจะไม่ได้รับสัญญาณที่ถูกต้องจากระบบประสาทซึ่งอาจทำให้เกิดความอ่อนแรงขาดความมั่นคงและสูญเสียการควบคุมการเคลื่อนไหวอย่างค่อยเป็นค่อยไป อาการที่พบบ่อยของการขาดวิตามิน บี สิบสอง คือความรู้สึกหนัก และเหนื่อยล้าที่ขามักมาพร้อมกับอาการชาหรือรู้สึกเหมือนมีเข็มทิ่มแทงความรู้สึกไม่สบายนี้ไม่เพียงแค่ทำให้รู้สึกไม่ดีเท่านั้นแต่ยังอาจเป็นสัญญาณว่าเส้นประสาทที่ขาไม่ทำงานอย่างถูกต้องสิ่งที่น่ากังวลคือการขาดวิตามิน บี สิบสอง พบได้บ่อยมากในผู้สูงอายุแตกต่างจากวิตามินอื่นๆที่สามารถสะสมในไขมันของร่างกายหรือดูดซึมได้จากอาหารหลากหลายชนิดการดูดซึมวิตามิน บี สิบสอง ขึ้นอยู่กับสุขภาพระบบย่อยอาหารอย่างมากร่างกายต้องการกรดในกระเพาะอาหารและโปรตีนพิเศษที่เรียกว่าปัจจัยในตัว Intrinsic Factor เพื่อดูดซึมวิตามินนี้จากอาหารอย่างไรก็ตามเมื่อเราอายุมากขึ้นการผลิตกรดในกระเพาะจะลดลงซึ่งอาจทำให้การดูดซึมวิตามิน บี สิบสอง มีประสิทธิภาพน้อยลงนอกจากนี้โรคเกี่ยวกับกระเพาะเช่นโรคกระเพาะอักเสบโรคกรดไหลย้อนหรือแม้แต่การใช้ยาลดกรดเป็นเวลานานก็อาจทำให้การดูดซึมวิตามินนี้แย่ลงไปอีก ผลกระทบของการขาดวิตามิน บี สิบสอง ในระยะยาวนั้น รุนแรงเกินกว่าความอ่อนแรงธรรมดา หากไม่ได้รับการแก้ไขทันเวลาอาการขาดนี้อาจก่อให้เกิดความเสียหายถาวรต่อเส้นประสาท ซึ่งส่งผลต่อการทรงตัวการประสานงานและการตอบสนองของร่างกายผู้สูงอายุจำนวนมากที่ประสบปัญหาการล้มบ่อยๆ เดินลำบาก หรือรู้สึกว่าขาของตนไม่เหมือนนอเดิมแท้จริงแล้ว กำลังเผชิญกับผลกระทบทางระบบประสาทจากการขาดวิตามิน บี สิบสอง ดังนั้น การรับวิตามิน บี สิบสอง ให้เพียงพอ จึงเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อรักษาความคล่องตัวความแข็งแรงและความมั่นคงในชีวิตประจำวัน สี่ แมกนีเซียม ผู้ควบคุมหลักการทำงานของกล้ามเนื้อ แมกนีเซียมมีบทบาทสำคัญในหน้าที่ของกล้ามเนื้อทำงานอย่างเงียบเชียบเบื้องหลังเพื่อให้กล้ามเนื้อได้รับสัญญาณที่จำเป็นสำหรับการหดตัวและผ่อนคลายอย่างนุ่มนวลแร่ธาตุนี้ทำหน้าที่เป็นผู้ควบคุมหลักของการทำงานของกล้ามเนื้อป้องกันการเป็นตะคริวลดความเหนื่อยล้าของกล้ามเนื้อและช่วยย่อเพิ่มความทนทานโดยรวมอย่างไรก็ตามอาการที่พบบ่อยแต่ถูกมองข้ามของการขาดแมกนีเซียมคือกลุ่มอาการขาอยู่ไม่สุขและตะคริวขาในเวลากลางคืนผู้สูงอายุจำนวนมากประสบปัญหากล้ามเนื้อเกร็งอย่างกระทันหันและเจ็บปวดโดยเฉพาะในตอนกลางคืนซึ่งรบกวน การนอนหลับและทำให้ฟื้นฟูร่างกายหลังจากกิจกรรมในแต่ละวันได้ยากตะคริวเหล่านี้ไม่ใช่แค่ความรำคาญธรรมดาเท่านั้นแต่มันอาจส่งผลกระทบรุนแรงต่อคุณภาพชีวิตและการเคลื่อนไหว แต่ประโยชน์ของแมกนีเซียมไม่ได้จำกัดแค่การทำงานของกล้ามเนื้อเท่านั้นแร่ธาตุนี้ยังมีบทบาทสำคัญต่อสุขภาพกระดูกและข้อแม้ว่าปกติแคลเซียมจะได้รับความสนใจเป็นอย่างมากในเรื่องสุขภาพกระดูกแต่แคลเซียมไม่สามารถทำงานนอได้อย่างมีประสิทธิภาพหากไม่มีแมกนีเซียมแมกนีเซียมช่วยควบคุมการขนส่งแคลเซียมทำให้แคลเซียมถูกนำไปใช้ในกระดูกอย่างเหมาะสมแทนที่จะสะสมอยู่ในเนื้อเยื่ออ่อนหากแคลเซียมถูกจัดสรรไม่ถูกต้องอาจส่งผลให้เกิดความแข็งและความเจ็บปวดที่ข้อซึ่งเป็นสาเหตุให้โรคข้อเสื่อมหรือความเจ็บปวดในข้อรุนแรงขึ้น นอกจากนี้งานวิจัยยังพบว่าการได้รับแมกนีเซียมในปริมาณที่สูงขึ้นเกี่ยวข้องกับความแข็งแรงของกระดูกที่มากขึ้นและระดับความเสี่ยงของการเกิดกระดูกหักโดยเฉพาะในผู้สูงอายุซึ่งทำให้แมกนีเซียมไม่เพียงแต่จำเป็นต่อสุขภาพกล้ามเนื้อเท่านั้นแต่ยังสำคัญต่อการรักษาสุขภาพกระดูกและป้องกันการบาดเจ็บซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการรักษาความเป็นอิสระและความคล่องตัวเมื่อเราแก่ตัวลง ห้า โพแทสเซียมผู้ควบคุมกล้ามเนื้อและกระดูก โพแทสเซียมมีบทบาทสำคัญในการทำงานของกล้ามเนื้อโดยช่วยปรับสมดุลของของเหลวภายในและภายนอกเซลล์กล้ามเนื้อทำให้กล้ามเนื้อหดตัวและผ่อนคลายได้อย่างเหมาะสม แต่เมื่อระดับโพแทสเซียมลดลงมากเกินไปกล้ามเนื้ออาจเกิดการหดเกร็งโดยไม่ตั้งใจซึ่งก่อให้เกิดตะคริวที่เจ็บปวดโดยเฉพาะในบริเวณขาสำหรับผู้สูงอายุที่มักเผชิญกับปัญหาระบบไหลเวียนเลือดลดลงหรือมวลกล้ามเนื้อน้อยลงตะคริวเหล่านี้ไม่เพียงแต่เป็นความรำคาญแต่ยังสามารถทำให้เกิดความพิการได้ตะคริวที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งอาจส่งผลต่อความสามารถในการเคลื่อนไหวอย่างอิสระและการทำกิจวัตรประจำวันซึ่งมีผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตโดยตรง โพแทสเซียมยังมีบทบาทสำคัญในการส่งสัญญาณระหว่างเส้นประสาทและกล้ามเนื้อเพื่อให้การเคลื่อนไหวเป็นไปอย่างนุ่มนวลและควบคุมได้เมื่อร่างกายขาดโพแทสเซียมการสื่อสารระหว่างสมองกับกล้ามเนื้อขาจะได้ประสิทธิภาพ ซึ่งอาจนำไปสู่การสั่นการอ่อนแรงและความลำบากในการยกเท้าให้สูงขึ้นเพิ่มความเสี่ยงต่อการหกล้มอย่างมาก เนื่องจากการเคลื่อนไหวจะประสานกันได้น้อยลงการขาดโพแทสเซียมสามารถทำให้แม้แต่กิจกรรมง่ายๆอย่างการเดินหรือขึ้นบันไดกลายเป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งเสี่ยงต่อความเป็นอิสระและความคล่องตัวของผู้สูงอายุ นอกจากผลกระทบต่อการทำงานของกล้ามเนื้อแล้ว โพแทสเซียมยังมีบทบาทน่าประหลาดใจในสุขภาพกระดูกแร่ธาตุนี้ช่วยปรับสมดุลความเป็นกรดในร่างกาย ซึ่งถ้าปล่อยไว้จะลดความหนาแน่นของกระดูกงานวิจัยแสดงให้เห็นว่าการรับประทานอาหารที่มีโพแทสเซียมสูงสามารถชะลอการสูญเสียกระดูกลดความเสี่ยงของโรคกระดูกพรุนและเสริมสร้างโครงสร้างกระดูกขาได้โดยการช่วยสุขภาพกระดูกโพแทสเซียมไม่เพียงแต่ช่วยพัฒนาการทำงานของกล้ามเนื้อแต่ยังช่วยให้กระดูกแข็งแรงและลดความเสี่ยงต่อการเกิดกระดูกหักซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการรักษาความคล่องตัวและลด ความเสี่ยงจากการบาดเจ็บในผู้สูงอายุ หก วิตามินเคกุญแจสำคัญสำหรับความแข็งแรงของกระดูกและความคล่องตัว วิตามินเคเป็นสารสำคัญในการดูแลสุขภาพกระดูกและข้อต่อโดยทำหน้าที่หลักในการช่วยให้แคลเซียมถูกสะสม ในกระดูกอย่างเหมาะสม ซึ่งเป็นที่ที่แคลเซียมควรอยู่จริงๆหน้าที่นี้สำคัญมากเพื่อป้องกันไม่ให้แคลเซียมไปสะสมผิดที่เช่นในหลอดเลือดหรือเนื้อเยื่ออ่อนๆสามารถพูดได้ว่าวิตามินเคเปรียบเสมือนเจ้าหน้าที่จราจรที่คอยชี้ทางแคลเซียมให้ไปยังที่ที่ถูกต้องเพื่อให้กระดูกของคุณแข็งแรงและขาของคุณยังคงมั่นคงเคลื่อนไหวได้ดี งานวิจัยหลายชิ้นแสดงให้เห็นว่าคนที่ได้รับวิตามินเคมากกว่าจะมีความแข็งแรงของกระดูกสูงกว่ามีความเสี่ยงต่อการแตกหักต่ำกว่าและมีสุขภาพกระดูกโดยรวมดีกว่าคนที่มีวิตามินเคในระดับต่ำอย่างไรก็ตามวิตามินเคไม่ได้มีบทบาทแค่กับสุขภาพกระดูกเท่านั้นแต่ยังสำคัญต่อสุขภาพข้อต่อและการทำงานของกล้ามเนื้ออีกด้วยหลายคนมักมองข้ามว่าการมีขาที่แข็งแรงไม่ได้หมายถึงแค่กระดูกแข็งแรงแต่ต้องมีข้อต่อที่ยืดหยุ่นและกล้ามเนื้อที่ทำงานได้ดีด้วยวิตามินเคช่วยลดการอักเสบในข้อต่อซึ่งช่วยชะลอการลุกลามของโรคเช่นโรคข้อเสื่อม นอกจากนี้ยังช่วยบรรเทาอาการข้อติดโดยเฉพาะที่หัวเข่าซึ่งเป็นเรื่องที่ผู้สูงอายุในพื้นที่ที่มีอากาศเย็นและชื้นเช่นเกียวโตหรือซัปโปโรในญี่ปุ่นมักจะประสบปัญหานี้บ่อยๆในบริบทนี้วิตามินเคจึงมีบทบาทสำคัญในการบรรเทาอาการติดขัด และช่วยให้การเคลื่อนไหวโดยรวมดีขึ้นทำให้คนสามารถรักษาคุณภาพชีวิตที่ดีได้แม้อายุเพิ่มมากขึ้น สรุปคือวิตามินเคไม่เพียงแต่จำเป็นสำหรับการรักษาความแข็งแรงของกระดูกและป้องกันไม่ให้แคลเซียมสะสมผิดที่เท่านั้นแต่ยังจำเป็นต่อสุขภาพข้อต่อและกล้ามเนื้อช่วยเพิ่มความยืดหยุ่น และลดการอักเสบจึงเป็นสารอาหารที่ขาดไม่ได้สำหรับสุขภาพขาและความคล่องตัวในระยะยาว ถ้าคุณยังดูวิดีโอนี้อยู่และคิดว่าบทเรียนนี้เป็นประโยชน์กรุณาคอมเมนต์ สอง ด้านล่างเพื่อบอกผมว่าคุณยังอยู่กับผมครับค่ะ เจ็ด วิตามิน บี หก วิตามินสำคัญสำหรับเส้นประสาทและกล้ามเนื้อ วิตามิน บี หก เป็นสารอาหารจำเป็นที่ช่วยดูแลสุขภาพระบบประสาท สนับสนุนการซ่อมแซมกล้ามเนื้อ และช่วยให้ร่างกายใช้โปรตีนอย่างมีประสิทธิภาพในการสร้างและรักษามวลกล้ามเนื้อวิตามินนี้มีบทบาทสำคัญในการทำงานของระบบประสาทและกล้ามเนื้อหากขาดวิตามิน บี หก กล้ามเนื้อที่แข็งแรงที่สุดก็อาจอ่อนแรงลงได้ในระยะยาว กิจวัตรง่ายๆอย่างการลุกจากเก้าอี้หรือขึ้นบันไดอาจกลายเป็นเรื่องเหนื่อยล้ามากขึ้น วิตามิน บี หก จำเป็นสำหรับป้องกันอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรงที่เกี่ยวข้องกับการอักเสบ เพราะช่วยควบคุมการตอบสนองของร่างกายต่อการอักเสบทำให้ขายืดหยุ่นและแข็งแรงช่วยให้เคลื่อนไหวง่ายขึ้นและลดความเสี่ยงการบาดเจ็บ การขาดวิตามิน บี หก ส่งผลต่อความสามารถของร่างกายในการส่งออกซิเจนไปยังกล้ามเนื้อ เนื่องจากลดระดับฮีโมโกลบินในเลือดทำให้การไหลเวียนของออกซิเจนสู่กล้ามเนื้อไม่ดีเกิดความเหนื่อยล้าก่อนเวลารู้สึกหนักขาและความทนทานทางกายลดลง ปัญหานี้มีผลกระทบรุนแรงกับผู้สูงอายุที่อาจมีการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อและปัญหาอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับวัย โชคดีที่วิตามิน บี หก พบได้ในอาหารทั่วไป เช่นไก่ ปลากล้วยมันฝรั่ง ถั่วชิกพี และซีเรียลเสริมสารอาหาร แต่สำหรับคนที่มีปัญหาการย่อยอาหาร หรือดูดซึมสารอาหารยากเช่น คุณอ่อนอายุ เจ็ดสิบแปด ปีที่อาศัยอยู่ในโอซาก้าอาจต้องพึ่งพาอาหารเสริมวิตามิน บี หก เพื่อให้ถึงระดับที่เหมาะสม อาหารเสริมเหล่านี้มีประโยชน์อย่างยิ่งในการช่วยให้ผู้สูงอายุรักษาการทำงานของกล้ามเนื้อพลังงาน และความคล่องตัวเพื่อให้ใช้ชีวิตอย่างกระฉับกระเฉง และมีความสุขมากขึ้น การเพิ่มวิตามิน บี หก ในอาหารไม่ว่าจะจากอาหาร หรืออาหารเสริมเป็นวิธีที่ได้ผลในการดูแลสุขภาพกล้ามเนื้อ และปรับปรุงคุณภาพชีวิตเมื่อเราอายุมากขึ้น วันนี้เราได้พูดถึงข้อมูลที่มีประโยชน์มากมายเกี่ยวกับวิตามิน และแร่ธาตุสำคัญ ที่ช่วยรักษาความแข็งแรงการทำงานและสุขภาพของขาในวัยสูงอายุตั้งแต่บทบาทสำคัญของวิตามินดีในการทำงานของกล้ามเนื้อ และสุขภาพกระดูกไปจนถึงความสำคัญของแมกนีเซียมโพแทสเซียม และวิตามิน บี หก ในการป้องกันกล้ามเนื้ออ่อนแรงและส่งเสริมความคล่องตัวสาร อาหารเหล่านี้เป็นพื้นฐานของชีวิตที่กระฉับกระเฉงและพึ่งพาตนเองได้ ผมดิฉันหวังว่าคุณจะได้รับประโยชน์จากคำแนะนำเหล่านี้ และตอนนี้คุณมีความเข้าใจมากขึ้นว่าธาตุอาหารสำคัญเหล่านี้จะช่วยสนับสนุนสุขภาพโดยรวมของคุณอย่างไร ตอนนี้ผมดิฉันอยากรู้จักคุณบ้าง สิ่งที่คุณได้เรียนรู้วันนี้และตั้งใจจะนำไปปฏิบัติในชีวิตคืออะไร กรุณาคอมเมนต์ด้านล่างและบอกเราว่าคุณจะใช้ข้อมูลนี้อย่างไรเพื่อพัฒนาสุขภาพของคุณ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์แชร์และกดติดตามช่อง YouTube ของเรา เพื่อไม่พลาดเคล็ดลับและคำแนะนำดีๆอีกมากมายครับค่ะ